กราบสวัสดี FC สุภูสุคนครับมือหนึ่งหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอสองทอสามนิ้วนะครับบางส่วนนะครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ท่าศาลาวัดนะครับผมที่ท่าศาลานะครับอ่ะรายการจุดดังนี้นะครับบั้งที่หนึ่งพอใหญ่มีนะครับขนาดทอหนึ่งนะครับอ่า ร้อยสี่สิบถึงร้อยเจ็ดสิบได้เก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองประตูเมืองขนาดทอสอง สองร้อย ถึงสองร้อยห้าวิถึง ยี่สิบวินะครับถึงสองร้อยยี่สิบได้สองร้อยพอดีแพ้ห้าวินะครับบั้งที่สามครับประตูเมืองทอสองนะครับอ่าบางเมืองหันทอหนึ่งบันนี้ทอสองนะ <laughs> อ่าขออภัยนะครับบั้งที่อ่าสามนะครับประตูเมืองทอสองนะครับห้าสิบ ห้าสิบห้านะครับได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่อ่าวีซ่านะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้านครทาไหนะครับผมห้าสิบห้า หกสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่หกน้องชีตานะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดนะครับตองห้านะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่แปดนะครับเจ้าขุนทองนะครับขนาดทอสามนะครับห้า ทอสามหรือทอสองบุบัดเพิ่นบอกเขียนไว้แต่ขออภัยนะครับสามร้อยห้าวิถึงสามร้อยสิบห้านะครับสองร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้านะครับเทพมหานะครับหกสิบ หกสิบห้าขนาดทอสองหรือสองร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเอ่อเบิกฟ้านาคอนแก่นะครับหกสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดล้านเขานะครับสองร้อยหกสิบห้าเบอร์เดียวนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสองนะครับอ่าค้นขอไก่นะครับผมอ่าสองร้อยยี่ สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบนะครับได้สามร้อยสิบแปดคะแนนผ่านนะครับบ่สมราคา <laughs> อ่ะ บั้งที่สิบสามนะครับ แท็กซี่ศูนย์แปดนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยแปดสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบั้งที่สิบสี่หลวงปู่นะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าสิบสองคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้าสราชวงศ์ครับแปดสิบห้า เก้าสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับโอ้ยคักๆนะครับบั้งที่สิบหกนะครับผมเสียแม็กนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบคะแนนพอดีเป๊ะนะครับเปิดแม่นคักเจ้านะครับบั้งที่สี่แปดนะครับ เจ เอ็ม นะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเก้าน้องไม้นครโพนะครับอ่าเจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวได้สองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบนะครับมาบักจ้อนนะครับ สองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยหกสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดครับหนึ่งอุบลนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองนะครับหักเมียที่สุดในโลกนะครับโอ้โหคักๆนะครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ยี่สิบสามนะครับหมูบินนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสี่นครหลวงนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าเสียหนุ่มนะครับหกสิบห้าเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกนะครับสจเขียวนะครับหกสิบ เจ็ดสิบได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดนะครับน้องเอนะครับ เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนน เจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับหนึ่งอุบลนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเก้านะครับผมอ่าอ้วนพร้อมนะครับผมสองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยหกสิบหายเจ้านะครับบั้งที่สามสิบไผ่สีทองสามสิบ สี่สิบขนาดทอสามได้สามร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมอ่ะ ดีใจนะผู้โศกผู้มันนะครับผู้มันสู่กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ส่วนมากมันนี้แดงจึงครึ่งนะครับอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ